X Series ปี 2022 รถหลักเดือน ไมล์หมื่นโล งวดผ่อน 7,000 ฟรีดาวน์บัตรไปเดียวเสี่ยยะจัดให้ครับผม มาเลยหน้ายังใหม่เลยปี 2022 ครับผม แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ตัวรถครับผม
ยังไง
ไฮไลท์อยู่ที่นี่
<laughs>
แม็กปี ยางปี 07 หน้า 2022 ยางปี 07 ปีนี้ 22 โอ้ยาง 15 ปีแล้วพี่น้อง
เมื่อกี้มันระเบิดได้ป่ะ
แล้วแต่มันออกจากร้านปุ๊บปั้งเคมทีนี้เคมเลย โอ้ยแต่แมนไอ้คนแต่งรถก็ได้ก็เอายางดีๆมาใส่กูรีวิวเนี่ยก็บ่ได้
คนละลายพอแล้วนะ
เออ
คนละลายพอ
อันนี้ก็ล่นเด้ยางก็ล่นโอ้ย กูก็เป็นทุกข์เป็นนายเนี่ยเนาะ โอ้ยซื้อรถมาจังไหนคือมาเป็นแม็กกับยางหนึ่งลายกับยางหนึ่งยางกับ